พร้อมกันหรือยังครับสำหรับบทที่ หนึ่ง ของคอร์สออนไลน์ ฝึก mix เสียงเพื่อเป็น Live Sound Engineer โดยโตติงต๊อง Audio Event and Communication ครับ แต่ผมยังไม่พร้อมอ่ะ นายฟังเราเล่าเรื่องก่อนได้ไหมอ่ะ คุณจะตอบผมได้อย่างไรล่ะครับ นี่คือการสื่อสารทางเดียว อุบะแหมแต่ยังไงกูก็จะเล่าอยู่ดีนะ ตั้งแต่เวอร์ชันสามเป็นต้นมาครับ ผมตัดสินใจคุยกับทีมงานว่าเราจะขยับความละเอียดของภาพจากของเดิมครับ Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี ขึ้นไปเป็น Ultra เอช ดี ใช่ป่ะ Ultra เอช ดี โฟร์ เค ครับ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ พี เพราะผมมองว่าเราอยากให้คอร์สออนไลน์เนี้ยมันมีอายุยืนยาวครับ ยืนยาวมากกว่า หนึ่ง ปีขึ้นไปก็คือ สอง ปี สาม ปี สี่ ปีทำเพื่อรองรับอนาคตนั่นเองครับ ทีนี้เนี่ยครับ ถ้าเราไม่นับส่วนของสเปคคอมพิวเตอร์ที่ต้องเพิ่มมากขึ้นกว่าจะ render ได้แต่ละไฟล์นี่หนักชิบหายเลยครับ คนตัดนั่งหน้ามุยอยู่เนี่ยแอบรู้นะอ่าแต่ภาพที่ได้สุดยอดมากครับ คมกริบเลยครับ สิวบนคิ้วครับ สิวตรงจมูกครับ สิวตรงแก้ม สิวใต้คาง อะไรก็ตามที่กูไปเกามาแล้วมันแดง เห็นหมดเลยครับ รวมไปจนถึงไอ้เม็ดขาวๆที่อยู่บนคอเสื้อผมด้วยครับ ตอนแรกเนี่ยผมนึกว่าเป็นรังแค แต่เราก็นึกได้ว่า เออ มันไม่น่าจะใช่รังแคนะ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเหงื่อกูออกอยู่ คือตอนนี้เหงื่อผมก็ออกครับ ห้องนี้ตอนนี้อุณหภูมิประมาณ ยี่สิบสี่ องศา แต่ว่าผมเป็นคนเหงื่อออกง่ายครับ แล้วก็เวลาที่เราใช้สมาธิมากๆ เหงื่อแม่งชุ่มเลยครับ แฉะยันง่ามตูดอ่ะ แล้วผมก็เลยเอาผ้าขึ้นมาเช็ดครับ ปกติแล้วเนี่ยครับ ถ้าเกิดว่าใครดูวิดีโอบล็อกของผมเป็นประจำจะเห็นเลยว่าผมชอบใช้ผ้าขาวม้ามากๆ แล้วก็ผมจะแขวนเอาไว้ตรงพนักข้างหลัง เอาไว้เช็ดเหงื่อเนี่ยแหละครับ พอเช็ดเสร็จปุ๊บขุยก็ตกลงเสื้อครับ ผมมองไม่เห็นนะครับว่ามันตกลงไปที่เสื้อ เพราะมอนิเตอร์ที่อยู่ตรงหน้าผมเนี่ยมันแค่ สิบสอง นิ้วครับ แล้วก็ไอ้คนตัดเนี่ยครับที่ดูมอนิเตอร์อีกตัวหนึ่งอยู่ มอนิเตอร์มันเล็กกว่าผมอีกครับ แปด นิ้วมั้งหรือว่า หก นิ้วมอนิเตอร์ไซส์เล็กอะครับ แล้วใครมันจะไปมองเห็นไอ้เม็ดตรงนี้วะ จนกระทั่งมันทำออกมาแล้ว ผมนี่ถามคนตัดเลยว่า เอ้ยมึง retouch เอาไอ้เม็ดขาวๆนี้ออกหน่อยได้ไหม contrast มันสูงแล้วมันแยงตา มันบอกว่ามันจะ retouch ได้อย่างไรในเมื่อนี่คือภาพเคลื่อนไหว ไม่ใช่ภาพนิ่ง แล้วก็อะไรนะ อ๋อใช่ โทนสีดำเนี่ยมันไม่ได้เป็นโทนเดียวกันตลอดเวลา เพราะผมขยับตัวไปมาและแสงมันตีไปตีมา มัน touch ออกยากมาก ก็เลยต้องทำใจครับ ผมขออภัยทุกคนมาณโอกาสนี้ด้วย ถ้าเกิดว่ามันจะมีไอ้เม็ดขาวๆโผล่ขึ้นมาอีกนะฮะ ให้รู้ว่าไม่ใช่รังแคแต่เป็นขุยของผ้าขาวม้าที่ผมใช้เช็ดเหงื่อ แล้วก็ถ้ามันแยงตาต้องขออภัยครับ เราจะกลับเข้ามาสู่หัวเรื่องกันครับ Ear Training คืออะไร คืออย่างนี้ครับ Ear Training เนี่ยสำหรับ Sound Engineer มันจะเปรียบเสมือนกับการทำลายเส้นนะครับ การฝึกลายเส้นเฉพาะตัวของตัวเองของจิตรกร แน่นอนนะครับว่าถ้าเราไปเทียบกับจิตรกรเราจะเห็นภาพง่ายมากเลยครับ วิธีการผสมสี วิธีการใช้อุปกรณ์ต่างๆ รวมไปจนถึงวิธีการบำรุงรักษา แน่นอนนะครับ เหมือนกับฝั่งเราครับ เมื่อก่อนตอนที่ผมเป็นเทคนิคฟรีแลนซ์ ผมเชื่อมาตลอดครับว่า Sound Engineer ที่เก่งจะต้องใช้งานอุปกรณ์ได้อย่างคล่องแคล่วว่องไว แต่พอผ่านมาถึงตอนนี้ครับ ผมรู้เลยครับว่ามันไม่ใช่อย่างนั้น เพราะว่าถ้าคุณต้องการใช้อุปกรณ์ให้คล่องแคล่วว่องไว คุณก็แค่ไปฝึกครับ กับผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายสินค้าที่คุณไปซื้อเครื่องมา เขายินดี train ให้คุณอย่างแน่นอนครับ แต่สิ่งที่ Sound Engineer ส่วนใหญ่ครับแซงกันไม่ได้ นั่นก็คือ Ear Training หรือการฝึกฟังนั่นเองครับ เมื่อก่อนเนี่ยครับผมเคยใช้วิธี Ear Training กับตัวเองแบบว่า เรามีไฟล์เพลงที่ mix กับ master มาดีๆ เรามีเครื่องเล่นเพลงราคาแพง เรามีหูฟังราคาแพง เราฟังไปทั้งๆอย่างนั้นนะครับ และเราเข้าใจว่านั่นคือ Ear Training ที่เหมาะสมแล้ว ปรากฏว่ามันผ่านมาเป็น สิบ ปีครับ มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเสียทีเดียวครับ และผมจะมีประสบการณ์มาเล่าให้ฟังอยู่เรื่อยๆ ในบทนี้ครับ อย่างแรกเลยครับที่สำคัญสำหรับ Ear Training Sound Engineer ก็คือการรู้ถึงเสียงจริงของเครื่องดนตรีก่อนผ่านระบบเสียงใดๆครับ นั่นหมายความว่าคุณจำเป็นที่จะต้องจำให้ได้ว่าเครื่องดนตรีส่วนใหญ่ที่คุณเจอในชีวิตการทำงานประจำวันของคุณ เสียงเป็นอย่างไรโดยที่คุณต้องไปฟังสดๆถึงที่ครับ แน่นอนนะครับว่ามีความยุ่งยาก Sound Engineer งานแสดงสดบางคนอาจจะไม่มีconnection กับวงดนตรีมาก่อน คุณหน้าใหม่นี่คุณจะไปมีได้อย่างไร หรือถ้าเกิดว่ามีบางทีมันก็ไปยากครับ เวลาไม่ตรงกันบ้างอะไรบ้าง แต่อย่างนี้ครับ ประสบการณ์นี้ชัดเจนมากสำหรับผมครับ เมื่อประมาณ แปด ปีที่แล้ว ผมได้ไปติดไมโครโฟนขนาดเล็กในแกรนด์เปียโนครับ หลังใหญ่มาก ผมจำไม่ได้แล้วนะว่ากี่เมตรนะแต่ว่าหลังใหญ่มากจริงๆ แล้วในงานนั้นครับ เขาตัดสินใจที่จะปิดฝาเล่นครับ แล้วก็ไอหัวไมค์เล็ก ๆ เนี่ยครับ มันถึงออกแบบมาเพื่อการนั้น เราใส่เข้าไปเพื่อที่ว่าพอปิดฝาเล่นปุ๊บมันจะได้เนียนสนิทพอดีสวยงาม แต่ว่าด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่รู้ครับ ไอหัวไมโครโฟนที่มันเล็กมากๆเนี่ยครับ มันยื่นมาแตะสายเปียโนอยู่สองเส้นครับ ตอนที่มือเปียโนกดคีย์ตรงนั้นพอดีอ่ะ อืม อืม นึกภาพออกใช่ไหมครับ Sound Engineer หลาย ๆ คนรวมไปจนถึงพวกคุณหลายคนที่ดูผมอยู่ในตอนนี้คงคิดว่า อ๋อ เดี๋ยวตอนเล่นคงจะมีเสียงแครกออกลำโพงเอง ไม่ใช่ครับ มันไม่มีครับ เพราะว่ามันแตะกันบางเบามาก ๆ ครับ และผมเองเนี่ยผู้ซึ่งมั่นใจในการทำ ear training ของตัวเองมาตลอด เราจะสังเกตได้ทันทีว่ามีเสียงอะไรผิดปกติบ้าง แต่ว่าผมสังเกตไม่เห็นครับ ผมไม่ได้ยินครับ งานมันก็ดำเนินไปอย่างราบรื่นจนถึงกระทั่งพักครึ่ง Music Director เดินมาหาผมเลยครับ ด้วยสายตาที่เคร่งเครียดมากประมาณว่ากูทนไม่ไหวแล้ว คุณ ตั้งแต่ที่คุณติดไมโครโฟนลงไปในแกรนด์เปียโนหลังนั้น มันเพี้ยนโน้ตเนี้ยมันเพี้ยนโน้ตเนี้ยมันเพี้ยนโน้ตเนี้ย คุณช่วยเช็คด้วยเพราะแกรนด์เปียโนมันถูกจูนมาก่อนที่คุณจะมาติดไมค์ หูคุณคิดไหมล่ะครับว่าตอนนั้นผมรู้สึกอย่างไรอะ เราไม่รู้นี่มันไม่ได้มีเสียงอะไรผิดปกติออกมาทางลำโพงฉันจะรู้ได้อย่างไรอะ ตอนเดินไปกดคีย์เช็คนู่นเช็คนี่ก็ยังไม่รู้อยู่ดีมันเกิดอะไรขึ้นอะ ใช่ไหมครับ จนกระทั่งหนึ่งปีผ่านมาครับผมได้มีโอกาสเข้าไปทำละครเวทีในคณะดุริยางค์ศิลป์แห่งหนึ่ง ผมเจอแกรนด์เปียโนหลังเดียวกันครับ งาน outdoor ครับเขาปิดฝาเล่นครับ เหมือนเดิมเลยครับผมติดไมค์เหมือนเดิมครับผมเลยขอเขาจำลอง scenario ที่เกิดขึ้นในงานก่อนหน้า ปรากฏว่าเราได้ยินความเพี้ยนเกิดขึ้นจริงๆครับเมื่อเทียบกับตอนที่เรายังไม่ใส่ไมโครโฟน โอ้สุดยอดครับแต่จุดที่น่าสนใจมากๆคืออะไรรู้ไหมครับ ความเพี้ยนที่ออกจากตัวเครื่องดนตรีเองเนี่ย มันฟังได้ยากขึ้นครับมันฟังได้ยากขึ้นและสังเกตได้ยากขึ้นเมื่อมันออกมาทางลำโพงหรือผ่านระบบเสียงมาแล้วนั่นเองครับคือฟังโดดๆเมื่อเทียบกับตอนไม่ใส่ไมค์ฟังต่อหน้าเลยเรารู้เลยครับว่ามันเพี้ยน แต่พอเราฟังหน้าลำโพงมันไม่เพี้ยนอ่ะ นั่นแหละครับคือความจำเป็นครับในการที่ Sound Engineer งานแสดงสดจะต้องอย่างน้อยๆเข้าใจและจำเสียงจริงของเครื่องดนตรีได้ เพราะว่าในบางครั้งเนี่ยครับเราไปทำงานในสถานที่ที่แบบมีเวลาให้เรา sound check น้อยนักดนตรีเองบางครั้งก็รีบเราก็รีบครับจะดีไม่น้อยเลยถูกไหมครับที่เราสามารถช่วยตรวจทานเสียงที่ส่งมาจากหน้าเวทีให้กับนักดนตรีได้อีกทางหนึ่งหรือถ้าคุณจะจ่อไมโครโฟนกับเครื่องดนตรีที่อยู่บนเวทีอย่างน้อยๆคุณจะต้องรู้เสียงจริงของมันถูกไหมครับว่าคุณอยากได้สำเนียงหรือ character อะไรออกมาจากเครื่องดนตรีชิ้นนั้นผ่านไมโครโฟนมานั่นนะครับคือจุดที่สำคัญครับส่วนว่าเสียงเพี้ยนไม่เพี้ยนโน้ตเพี้ยนไม่เพี้ยนอันนั้นให้เป็นเรื่องของนักดนตรีไปเขาจะต้องตรวจทานเองอยู่แล้วเราไม่จำเป็นต้องไปทำ ear training ที่ลึกขนาดนั้น อันดับที่สองเลยครับก็คือ ear training ที่เกี่ยวข้องกับการปฏิสัมพันธ์ระหว่างเสียงกับสถานที่ครับอันนี้จำเป็นอย่างมากสำหรับ Sound Engineer งานแสดงสดถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในสตูดิโอ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะง่ายมากครับเพราะห้องส่วนใหญ่ถูก treat อะคูสติกมาอยู่แล้วคุณจะได้ทั้ง attack และ transient ที่ดีมากแล้ว attack กับ transient นี่คืออะไร สงสัยใช่ไหมครับผมพยายามเป็นอย่างมากเลยครับที่จะอธิบายให้คุณเข้าใจแต่มันง่ายที่สุดก็คือผมตบมือครับ ตรงตึบ ตึบเนี่ยครับคือ attack ครับเหมือนกับตอนที่มือกลองหวดไม้กลองลงบนหนังกลองตึม ตึม ตึมแต่ความกระชับของ attack ตรงนี้นั่นแหละครับคือ transient response ครับคือความกระชับนั่นเองดังนั้น attack เนี่ยครับมีได้ครับแต่มันต้องกระชับด้วยครับถ้าเกิดว่าผมตบมือแบบเดียวกัน แต่ผมไปตบในที่ที่มีสถานที่ใหญ่มากเช่นเอ่อ indoor stadium ผมอุ้ยแก่อ่า Impact Arena เมืองทองธานี ผมตบมือแบบเดียวกันครับ คุณไปยืนฟังผมที่อีกฝั่งหนึ่งของฮอลล์ แน่นอนนะครับว่าคุณยังคงได้ยิน Attack อยู่ครับ แต่แทนที่ Attack มันจะดังปบ ปบ ปบมันอาจจะดังปบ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 คือมันก้องเต็มฮอลล์ไปหมดเลยนั่นเอง Sound Engineer ที่มีประสบการณ์มากพอ เราต้องคุยกันเลยครับว่า นอกจากที่เขาจะเข้าไปตบมือเปาะอยู่ในฮอลล์แล้วก็ร้องอ้าเพื่อเช็คแล้วว่าโอเคห้องก้องขนาดไหนอะคูสติกเป็นอย่างไร เขาจะต้องมีภาพร่างอยู่ในหัวด้วยครับว่าเขาจะรองรับหรือรับมือกับความก้องของห้องนี้ได้อย่างไรบ้าง สิ่งที่เราจำเป็นต้องทำคือทำให้เครื่องดนตรีใดๆ มี Attack และ Transient อยู่ในจุดที่พอเหมาะ และครอบคลุมพื้นที่ให้มากที่สุด เพื่อให้คนดูมีประสบการณ์ทางการฟังที่ดีที่สุดนั่นเองครับ ทีนี้ครับเมื่อเราลงย่อยลงไปอีกครับเป็นฉากๆเลย เสียงจริงของเครื่องดนตรีกับสถานที่มันก็จะเหมือนกับที่ผมตบมือในสถานที่ แต่ทีนี้เมื่อมันมีเสียงจาก พี เอ มากับสถานที่ มันก็เป็นเรื่องของการตบมือเช่นเดียวกันถูกไหมครับ ถ้าเกิดเราแบ่งทั้งเสียงจริงกับเสียง พี เอ แยกส่วนกันอย่างถาวร แต่ในชีวิตจริงครับในงานแสดงสดครับเสียงจริงของเครื่องดนตรีที่ล้นมาจากหน้าเวทีกับเสียง พี เอ ที่มันออกมา มันมาถึงคนดูในระยะทางและระยะเวลาที่ไม่เท่ากันครับ ถ้าเราพูดในฝั่งของวิทยาศาสตร์อีกแล้ว จะมีสิ่งที่เรียกว่า phase shift ครับ phase shift ตรงนี้จะทำให้คุณภาพเสียงไม่มีความสม่ำเสมอในทุกบริเวณครับ คือมันอาจจะมีจุดที่ดี อาจจะมีจุดที่ฟังได้ หรืออาจจะมีจุดที่มันไม่ work แน่นอนนะครับว่าทั้ง transient ทั้ง attack ก็จะสูญเสียไปตามจุดต่างๆ เหล่านี้ด้วยนั่นเองครับ แล้วการที่จะทำ ear training เกี่ยวกับปฏิสัมพันธ์ของเสียงกับสถานที่เนี่ย มันควรจะต้องทำอะไรบ้าง นี่แหละครับคือคำถามสำคัญที่พวกคุณอยากจะรู้กันถูกไหมครับ เอาอย่างนี้เลยครับ เอาให้ง่ายที่สุดเลยครับ คุณไปตามสถานที่ใดก็ตามที่มีดนตรีสดและระบบขยายเสียงครับ แค่นั้นพอครับ คุณจะไปร้านเหล้า หมูกระทะ โรงเบียร์ คอนเสิร์ตฮอลล์ โรงละคร สถานที่จัดคอนเสิร์ตต่างๆ อะไรก็ได้ครับ ตามที่คุณจะเห็นสมควรเลยครับ หรือตอนไหนเพื่อนคุณไปไหนคุณก็ขอติดไปด้วย นอกเหนือจากนั้นไม่มีอะไรตายตัวแล้วครับ คุณแค่เข้าไปตามสถานที่เหล่านี้บ่อยๆ เดินตามจุดต่างๆ ให้เยอะเข้าไว้ครับ ตอนที่เขา sound check ครับ ตอนที่เขาเล่นจริงครับ มาดูว่า sound engineer แต่ละคนจะรับมือกับสถานที่ต่างๆ อย่างไรบ้าง และรับมือกับเรื่องของเสียงที่พ้นออกมาจากหน้าเวทีจากเครื่องดนตรีจริง ๆ อย่างไรบ้าง แล้วคุณเอาตรงนั้นมาประมวลผลครับ แล้วคุณค่อยเอามาคิดครับว่า เออ ฉันจะ mix อย่างไรดี ต่อจากนี้เป็นต้นไป เออ ฉันจะทำตาม Sound Engineer คนนี้หรือไม่ เออ สิ่งที่ Sound Engineer คนนี้ทำอยู่ในงานนี้เนี่ย มัน make sense หรือเปล่า นี่คือสิ่งที่ผมขโมยบรรดาอาจารย์ Sound Engineer ทั้งหลายมาเป็นระยะเวลากว่า สิบ ปีครับ ผมเดินไปดูเลยครับว่าเขาทำอะไร ผมพยายามเอาตัวเองเข้าไปยืนอยู่ในจุดที่เขากำลัง mix เสียงครับ จะได้รู้ว่าตอนนั้นเขามี judgment อะไร เขากำลังตัดสินใจทำอะไรอยู่ด้วยเหตุผลอะไร และเมื่อนั้นนะครับ อะไรก็ตามที่คุณฟังไม่รู้เรื่องในตอนแรก มันจะกลับมารู้เรื่องในตอนสุดท้ายครับ และคุณจะรู้เลยว่าอ๋อเหตุผลที่เขาทำแบบนี้ เพราะอันนี้เหตุผลที่เขาทำแบบนี้ เพราะอะไร แล้วหลังจากนั้นคุณก็จะขยับตามไปได้เองครับ โดยที่คุณได้รู้แล้วว่าโอเค การปฏิสัมพันธ์ระหว่างเสียงกับสถานที่ ไม่ว่าจะเป็นเสียงระหว่างเครื่องดนตรี หรือเสียงของ พี เอ หรือทั้งเสียงดนตรีและ พี เอ กับสถานที่ มันมีผลต่องานที่เราทำอย่างไรบ้างอ่า อันนี้เรื่องใหญ่เลยถูกไหมครับ เรื่องใหญ่เรื่องที่สองแล้วคือมันเรื่องใหญ่หมดแล้วครับบทนี้ฮะ <laughs> โอเค ข้อที่สามครับ อย่างที่สามเลยครับ อันนี้แหละครับ ค่อยกลับเข้าสู่การฟังเพลงครับ การฟังเพลงควรที่จะใช้ไฟล์เพลงที่คุณภาพดีครับ ใช้หูฟังหรือลำโพงที่สามารถให้รายละเอียดลงไปถึงโน้ตตัวต่ำได้นะครับ ไม่ใช่มีแต่เบสบวมๆนะครับ นั่นเป็นเพราะ you are what you eat ครับ มึงแดกอะไรไปมึงก็ได้ตามนั้น นั่นหมายความว่าถ้าทั้งชีวิตของคุณ คุณฟังผ่านลำโพงอะไร เวลาที่คุณ mix ออกมาคุณจะติด character และโทนของลำโพงนั้นครับ อันนั้นเรื่องจริงครับ ดังนั้นเนี่ยให้คุณพยายามหาเลยครับ หูฟังหรือลำโพงใดๆก็ได้ที่คุณชอบโทนเสียงหรือ character ของมัน แต่ขอให้มีคุณภาพที่ดีครับ และสามารถตอบสนองโน้ตต่างๆ ถึงความถี่ต่ำมากๆได้ แล้วค่อยฟังไปเรื่อยๆครับ ใช้ไฟล์เพลงคุณภาพดีครับ Mix ดี Master ดี แต่ถ้าไฟล์คุณภาพห่วย มันก็ไม่ช่วยอะไรคุณครับ ขอให้ใช้แบบ wave file เป็นอย่างน้อยเลยครับ ไฟล์ใหญ่ๆเนี่ยนะครับยิ่งดี เครื่องเล่นเพลงเอ่ยอะไรเอ่ยก็เอาให้ดีที่สุดเท่าที่คุณจะหาได้ครับ คือคุณอาจจะมองว่าสิ่งที่ผมพูดตรงนี้เนี่ยเป็นราคาที่แพงมากสำหรับคุณ แต่ว่าผมไม่ได้บอกให้คุณซื้อทีเดียวครับ อย่างผมเองเนี่ยครับทั้งชีวิตเลยเนี่ยเราเปลี่ยนหูฟังมาประมาณ สามสิบ คู่ ตั้งแต่หูฟังราคาประมาณ หนึ่งพัน ต้นๆ ไปกระทั่งหูฟังราคาประมาณ เจ็ดหมื่น แปดหมื่น บาท และปัจจุบันนี้ครับผมหยุดอยู่กับที่แล้วครับผมไม่เปลี่ยนอะไรเพิ่ม เพราะว่าขณะนี้ผมมีหูฟังอยู่สี่คู่ครับผมมีลำโพง Linear Phase อยู่คู่หนึ่งผมสบายใจแล้วครับผมหาสิ่งที่เหมาะสมกับผมมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว แน่นอนนะครับว่าคุณอาจจะไม่ต้องจ่ายเงินเยอะเหมือนผมครับ คุณอาจจะจบที่อะไรสักอย่างที่มันง่ายกว่านี้ก็ได้ครับ อย่างเพื่อนผมเนี่ยครับคนหนึ่งรุ่นเดียวกันเลยเป็น Sound Engineer เหมือนกัน มันฝึกหูตัวเองด้วยหูฟังดีเจครับ แต่หูฟังดีเจของมันคือหูฟังดีเจตัวท็อปเลยนะ ท็อปสุดเลยตัวละเท่าไหร่อ่ะสามหมื่นมั้งถ้าจำไม่ผิดนะอืม ทุกครั้งเนี่ยครับที่ผมไปฟังมัน mix เสียง มัน mix ออกมาเบสตูมเลยครับ เหมือนกับดีเจเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นแนวเพลงอะไร แต่ถามว่าฟังดีไหม มันฟังดีครับ มีรายละเอียดของโน้ตลงไปจนถึงสายเบสเส้นหนึ่งเลยครับ สุดยอดครับ เห็นไหมครับ ดังนั้นไม่จำเป็นเลยครับ ที่คุณจะต้องฟังทุกสิ่งทุกอย่างให้แฟลตไม่จำเป็นครับ คุณฟังในโทนใน character ที่คุณอยากฟังครับ แล้วคุณจะ mix ออกมาได้ตามนั้น ขอแค่อุปกรณ์ของคุณจะต้องดีที่สุดเท่าที่คุณจะหาได้ในช่วงเวลานั้นครับ และถ้าเกิดคุณเจอตัวที่ดีกว่า คุณอาจจะขายของเก่าทิ้ง แล้วคุณซื้อของใหม่ หรือคุณจะเก็บเอาไว้ทั้งของเก่าและของใหม่ก็ตามสะดวกคุณเลยครับ เมื่อคุณมีหูฟังหรือลำโพงคุณภาพดี คุณมีไฟล์เพลงที่เป็นเกรดคุณภาพดี mix ดี master ดี เครื่องเล่นเพลงคุณภาพดี คุณควรจะฟังอะไรเพื่อทำ ear training ครับ อันนี้ยากพอๆกับข้อ สอง เลยครับ เรื่องของการปฏิสัมพันธ์ระหว่างเสียงกับสถานที่ แต่ ear training ในลักษณะนี้ครับ คุณจำเป็นต้องฟังสิ่งต่างๆ ดังต่อไปนี้ อย่างที่หนึ่งเลยครับ คือ groove ครับ groove คืออะไร แน่นอนนะครับว่าคุณคงจะไม่รู้จักถ้าคุณไม่ใช่นักดนตรี เอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณฟังเพลงเพลงไหน แล้วคุณรู้สึกว่าตัวคุณอยู่นิ่งไม่ได้ คุณต้องขยับคุณต้องมีอารมณ์ร่วมขาคุณอยู่นิ่งไม่ได้ หรือบางเพลงคุณฟังแล้วคุณขนลุกอ่ะขนลุกแบบฟรึบขึ้นมาเลยอ่ะ อันนั่นนะครับคือ groove ของดนตรีครับ groove ตรงนี้เนี่ยครับคุณจำเป็นต้องจับให้ได้ว่าเพลงแต่ละเพลงที่คุณฟัง groove มันเกิดจากเครื่องดนตรีอะไรบ้าง มีอัตราส่วนการ mix ลงไปในนั้นอย่างไรบ้างสำคัญจริงๆครับ เพราะว่าถ้าเกิดคุณสักแต่ฟังอย่างเดียว คุณจะรู้แค่ว่าเออเพลงนี้มันมันนะ คุณ mix ออกมาคุณก็จะได้โทนอย่างที่คุณได้ฟังกับอุปกรณ์ที่คุณมี แต่ว่าแล้วมันจะไปต่ออย่างไร ใช่ไหมครับ groove เนี่ยแหละครับคือจุดที่สำคัญที่สุดสำหรับงานแสดงสดครับ เวลาที่คุณไป mix เสียงในงานแสดงสดบางครั้งคุณน่าจะเคยเจอครับ sound engineer บางคน mix กลองกระเดื่อง mix snare ตีหน้ามากตึบปังตึบปังตึบปังดังแสกหน้าเฮือกขนาดนี้เลยครับ แต่ก็ไม่ได้แปลว่ามันจะฟังดูดีเสมอไปถูกไหมครับ อ่า น่าคิดเนาะ แต่ในทางกลับกันครับ คุณน่าจะเคยเจอ sound engineer ศิลปินที่เก่งสนามหลาย ๆ คนเช่นเดียวกัน ไม่ได้ mix เสียงออกมาดังเลยครับ แต่ว่ามันดันชัดครับ กระเดื่องมันก็ออกแบบพอดีพอดี ผสมกับ snare ออกอย่างพอดีพอดี ผสมกับ head ผสมกับ tom ผสมกับ overhead ออกพอดีหมดเลย ผสมกับเบสกีตาร์กีตาร์ไฟฟ้าผสมกับนู่นนี่นั่น มันกลมกลืน มันฟังแล้วมันสุนทรีย์มันฟังแล้วมันมีอารมณ์ร่วมอ่ะ มันขนลุกอ่ะ เฮ้ยทำไมมาต่างกันขนาดนี้ Groove คือคำตอบครับ Groove ทั้งนั้นเลยครับ ท้ายที่สุดครับ ทุกคนคงอยากถามผมว่า ear training ต้องทำไปนานขนาดไหนกว่าที่จะเห็นผล ผมบอกเลยครับว่าตัวผมเองก็ไม่รู้ครับ ปัจจุบันนี้ผมก็ไม่รู้ครับ ผมไม่สามารถให้คำตอบตรงนี้ได้ครับ อย่างแรกเลยคือแต่ละคนไม่เหมือนกันครับ ความสามารถเอ่ยอุปกรณ์ที่ใช้เอ่ยตัวแปรทางสภาพแวดล้อมเอ่ยไม่เหมือนกันครับ อีกอย่างนึงเลยก็คือผมไม่สามารถแยกแยะได้ว่าเมื่อไหร่ที่กูเริ่ม mix ดีขึ้นจนกระทั่งมันผ่านไปหลายปี แล้วผมย้อนกลับไปดูสิ่งที่ผมทำเอาไว้หลายปีก่อนหน้า แล้วผมค่อยรู้สึกว่าเออกูมาไกลแล้วนะ แต่จุดที่มันเป็น turning point ที่ว่ามันดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดอ่ะมันอยู่ตรงไหนผมยังไม่รู้เลยครับ แต่ผมบอกเลยครับว่าผมฝึกมาเรื่อยๆครับถึงแม้ว่ากระบวนการต่างๆอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างในระยะเวลาสิบกว่าปีที่ผ่านมา แต่ว่ามันดีขึ้นตลอดเวลาครับผมค่อนข้างมั่นใจเพราะทุกครั้งที่ผมย้อนกลับไปดูงาน mix เก่าๆผมสามารถรู้สึกได้ถึงความแตกต่างในช่วงเวลาที่ห่างกันน้อยลงน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆนั่นเองครับ และอีกอย่างหนึ่งเลยครับก่อนที่เราจะจบกันไปในบทนี้ผมบอกเลยครับว่า ear training ของ Sound Engineer มันฟังดูแล้วอาจจะยากแต่บอกกันตามตรงครับมันง่ายกว่านักดนตรีมากครับเพราะ ear training สำหรับนักดนตรีมันอีมากเลยครับตัวผมเองก็คนหนึ่งนะครับที่อีครับเพราะว่าตอนสมัยที่ผมอยู่ม.ต้นผมได้แตะกับ ear training เป็นอะไรที่จะอ้วกมากผมจะต้องมานั่งรู้ถึงสเกล major minor ต้องนั่งอ่านโน้ตนับจังหวะได้ดู time signature นับ tempo ได้อะไรเพี้ยนอะไรไม่เพี้ยนอะไรคือ pianissimo อะไรคือ crescendo อะไรคือหูเต็มไปหมดเลยครับแต่ Sound Engineer เนี่ยครับมันง่ายมากครับคุณไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าห้องซ้อมตลอดเวลาบางครั้งคุณอยู่บนรถเมล์คุณเอาหูฟังขึ้นมาฟังคุณก็ได้ train หูตัวเองแล้วครับ ใช่ไหมครับถึงแม้ว่ารถเมล์หรือสถานที่ outdoor ต่างๆอาจจะมีเสียงรบกวนในความถี่ต่ำเยอะหูคุณอาจจะไม่ได้ train ความถี่ต่ำเท่าไหร่แต่คุณยังได้ train ความถี่กลางและความถี่สูงอยู่ดีครับ ทำไปเรื่อยๆครับอย่าไปซีเรียสครับอย่าไปคิดว่าเมื่อไหร่มันจะได้เมื่อไหร่มันจะได้เมื่อไหร่มันจะได้อย่าทำเหมือนผมในสมัยก่อนครับอย่าไปรีบร้อนครับให้ตัวเองไหลไปตามกระแสของเวลาครับและเดี๋ยวมันจะมีผลลัพธ์ที่ดีโผล่ขึ้นมาเองอย่างแน่นอน เราจะเจอกันใหม่ในบทที่สองครับเราจะมาคุยกันถึงทฤษฎีดนตรีเบื้องต้นแอบ ไม่ได้ยากอย่างที่คิดไว้นะแล้วก็แบบแผนการ mix เสียงครับ